สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับนะคะนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่2/3นะคะวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในทักษะภาษานะคะบทที่ 7 ในหน้า 68 ถึง 72 นะคะเด็กๆเตรียม แบบฝึกหัดทักษะภาษาขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะกับครูผู้สอนคนเดิมนะคะเสียงใสใจดี ใจดีที่สุดนะคะก็เป็นใครไม่ได้นะคะ ก็คือครูเอ หรือเด็กๆรู้จักในนามของครู surang vipativaporn นะคะเด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดทักษะภาษา ขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันค่ะ เด็กๆเตรียม แบบฝึกทักษะภาษามาแล้วก็เปิดในหน้า 68 ขึ้นมาเลยนะคะ เด็กๆเรียนในเนื้อหาเรื่อง นักคิดสมองใสไปแล้วใช่ไหมคะข้อที่1เนี่ยเขียนเลขในรูปของดอกไม้นะคะนักเรียนจะเห็นดอกไม้ ตรงนี้ นะคะตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนตัวเลขใส่ตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาเขียนตัวเลขว่าข้อความไหนมาก่อนเราต้องอ่านข้อความก่อนนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ เด็กฉีดน้ำถ้าเล่นทั้งวันก็ไม่ประหยัดน้ำนะสิ นี่หมดไปตั้งหลายขวดแล้ว ต่อไปข้อความที่2นะคะทุกคนร้องและ ตบมือเป็นจังหวะฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง ต่อไปประโยคที่3นะคะ ในวันหยุดเด็กๆจะไปอ่านหนังสือที่บ้านของแต่ละคนผลัดเปลี่ยนกันไป พี่จะทดลองทำให้น้ำมะนาวเปรี้ยวกลายเป็นน้ำมะนาวหวานได้ เด็กดูโทรทัศน์รายการเด็กสมองใสหัวใจนักคิด เด็กๆว่าข้อความไหนมาก่อนคะ ข้อความที่3ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะในวันหยุดเด็กๆจะไปอ่านหนังสือที่บ้านของแต่ละคนผลัดเปลี่ยนกันไปใช่ไหมคะเด็กๆดูหนังสือตามเลยนะคะ ต่อไปประโยคที่2อะไรเอ่ย ทุกคนร้องและ ตบมือใช่ไหมคะไม่ใช่ เด็กดูโทรทัศน์รายการเด็กสมองใสหัวใจนักคิด ใช่ไหมคะนี่คือข้อที่2นะคะ ต่อไปค่ะ ลำดับที่3มาแล้วทุกคนร้องและตบมือเป็นจังหวะฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง แล้วข้อที่4ก็คือเด็กฉีดน้ำถ้าเล่นทั้งวันก็ไม่ประหยัดน้ำนะสินี่หมดไปตั้งหลายขวดแล้ว แล้วก็ข้อความสุดท้าย นะคะพี่จะทดลองทำให้น้ำมะนาวเปรี้ยวกลายเป็นน้ำมะนาวหวานได้นะคะ ข้อความนี้ก็คือในวันหยุดเด็กๆจะไป ผลัดเปลี่ยนกันไปอ่านหนังสือบ้านของเพื่อนแต่ละคนที่อยู่ใกล้กันใช่ไหมคะแล้วเด็กๆก็จะรวมตัวกันดูโทรทัศน์รายการเด็กสมองใสหัวใจนักคิด แล้วเผอิญว่าวันนั้นน่ะจะลงไปเล่น ที่ กลางแจ้งปรากฏว่าฝนตกทันทีทันใด เมื่อฝนหยุดตกปุ๊บก็จะมี รุ้งกินน้ำขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วเด็กๆเมื่อเห็นรุ้งกินน้ำปุ๊บเนี่ย ก็มีความคิดว่าถ้า รุ้งกินน้ำเนี่ยถ้าได้เห็นทั้งวันก็คงจะดีก็เลยมีการทดลองทำรุ้งกินน้ำขึ้นมาใช่ไหมคะตรงนี้ก็คือ ทุกคนเมื่อเห็นฝนเมื่อเห็นรุ้งขึ้นมาฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังใช่ไหมคะแล้วก็มีการทดลองฉีดน้ำนะคะเพื่อทำ รุ้งกินน้ำแล้วก็ตามด้วยทดลองทำให้น้ำมะนาวเปรี้ยวกลายเป็นน้ำมะนาวหวานใช่ไหมคะตรงนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2สังเกตภาพและเขียนขั้นตอนการทดลองตามลำดับจากข้อความที่กำหนดให้ข้อที่1ทดลองทำรุ้งกินน้ำ ข้อความแรกนะคะ ข้อความนี้ ยืนกลางแจ้งหันหลังให้ดวงอาทิตย์ ประโยคที่2ละอองน้ำกระทบกับแสงแดดกลายเป็นรุ้งเจ็ดสี ข้อความที่3ยกขวดขึ้นสูงแล้วฉีดน้ำออกเป็นฝอย ข้อความที่4นำน้ำใส่ขวดฉีดน้ำพรมผ้า อันไหนมาก่อนขั้นตอนที่1นะคะเขาให้นักเรียนมาว่านำน้ำใส่ขวดฉีดน้ำพรมผ้าใช่ไหมคะ จากนั้นทำยังไงคะลูก ใช่ไหมคะตรงนี้คือ1นี่ เด็กๆนำมาเขียนเลยค่ะไม่ใช่อันนี้คือ2ต่อจากที่เขาให้มา2ค่ะ ยืนกลางแจ้งหันหลังให้ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะเป็นลำดับที่2ต่อไปค่ะลำดับที่3นะคะ ตรงนี้ค่ะ3ยกขวดขึ้นสูงแล้วฉีดน้ำออกเป็นฝอยใช่ไหมคะ แล้ว ลำดับที่4นะคะก็คือข้อนี้ค่ะ4นะคะละอองน้ำกระทบกับแสงแดดกลายเป็นรุ้ง7สีนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะข้อที่1นะคะนำน้ำใส่ขวดฉีดน้ำพรมผ้า2ยืนกลางแจ้งหันหลังให้ดวงอาทิตย์3ยกขวดขึ้นสูงแล้วฉีดน้ำออกเป็นฝอย4ละอองน้ำกระทบกับแสงแดดกลายเป็นรุ้ง7สีนะคะตามลำดับค่ะ มาแล้ว ต่อไปนะคะเด็กๆทดลองทำน้ำมะนาวในข้อที่2นะคะ อันดับแรกนะคะบรรทัดแรกเติมน้ำแข็งใช้ช้อนคน บีบมะนาวใส่ถ้วยเติมน้ำเชื่อมเหยาะเกลือใช้มีดผ่ามะนาวเขี่ยเมล็ดออกนะคะ ขั้น ที่1เขาบอกมาแล้วนะคะใช้มีดผ่ามะนาวเขี่ยเมล็ดออก ข้อที่2คืออะไร นะคะเรามาดูกันค่ะ บีบน้ำมะนาวใส่ถ้วยนะคะข้อที่2เมื่อเราผ่านมะนาวเขี่ยเมล็ดออกแล้วเราก็ต้องบีบน้ำมะนาวใส่ถ้วยใช่ไหมคะแล้วขั้นตอนที่3ล่ะคะเด็กๆขั้นตอนที่3ค่ะเติมน้ำเชื่อมเหยาะเกลือนะคะเมื่อเราบีบน้ำมะนาวแล้วเราก็ต้องมีน้ำเชื่อมใช่ไหมคะแล้วขั้นตอนที่4คืออะไรคิดค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกโอเคค่ะ ต่อเลยใช้ช้อนคนให้น้ำเชื่อมแล้วก็เกลือกับน้ำมะนาวเข้ากันนะคะ เมื่อมันเข้ากันในที่เรียบร้อยแล้วเติมอะไรลงไปคะลูก เติมน้ำแข็งค่ะแค่นี้นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะในขั้นตอนของการทดลองทำน้ำมะนาวอันดับแรกนะคะขั้นที่1ใช้มีดผ่ามะนาวเขี่ยเมล็ดออกขั้นที่2บีบน้ำมะนาวใส่ถ้วยขั้นที่3เติมน้ำเชื่อมเหยาะเกลือขั้นที่4ใช้ช้อนคนขั้นที่5เติมน้ำแข็งง่ายมากค่ะ ต่อไปค่ะ ตอบคำถามจากเรื่องนักคิดสมองใส ข้อที่1อ่านพร้อมกันค่ะ ใครเป็นคนพูดข้อความนี้โอ้โห ลุงกินน้ำสวยจังมีตั้งหลายสีแน่ ใครคะ ใครคือคนพูดข้อความดังกล่าว ตอบค่ะ น้องเข้าเมา ข้อที่2ผู้พูดยืนอยู่ที่ไหนขณะมองเห็นรุ้งกินน้ำ ตอบผู้พูดยืนอยู่ที่ นอกชานใช่ไหมคะ ข้อที่ 3 รุ้งมีกี่สี มีสีอะไรบ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก one two three four 1 2 3 4 โอเคค่ะ ต่อไปเลย 7 สี สีอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกสีแดง สีแสด สีเหลือง 1 2 3 ได้ 3 สีแล้วค่ะ แดงแสดเหลือง ตามด้วย สีเขียว สีน้ำเงิน สีคราม แล้วก็สีม่วง ครบแล้วนะคะ 7 สีมณี 7 แสง มีสีแดง สีแสด สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน สีคราม และก็สีม่วง ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่ 4 กันเลยจ้า รุ้งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจะเกิดหลังฝนตกเวลา เฉพาะเวลาใด ตอบ รุ้งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจะเกิดหลังฝนตกเฉพาะเวลา เช้ากับเวลา เย็น 2 เวลานะคะ เด็กๆคะทบทวนกันไปนะคะ อยู่ในเนื้อเรื่องหมดเลยนะคะ ใครไม่ทันเดี๋ยวนักเรียนค่อยกลับมาเขียนนะคะ ครูจะอธิบายไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเด็กๆค่อยกลับมาเขียนนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อเลยนะคะในหน้า 72 ค่ะ ข้อที่ 5 พี่ส้มปล่อยทดลองเรื่องใดบ้าง มี 2 เรื่องใช่ไหมคะ เรื่องแรกก็คือ รุ้งกินน้ำ เรื่องที่ 2 ก็คือ น้ำมะนาวเปรี้ยวกลายเป็นน้ำมะนาวหวานใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 4 เขาบอกว่า โยงคำให้สัมพันธ์กันใช่ไหมคะ ก็มีคำว่านักวิทยาศาสตร์ด้านซ้ายมือของเด็กๆนะคะ มะนาว น้ำเชื่อม รุ้งกินน้ำ ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ แล้วด้านขวามือค่ะเด็กๆค่ะ ด้านขวามือ มีอะไรเอ่ย ทดลอง หวาน เปรี้ยว แสงแดด เจ็ดสี ลำดับแรกนะคะ นักวิทยาศาสตร์คู่กับอะไร นักวิทยาศาสตร์จะคู่กับหวานได้ไหม ไม่ได้ เปรี้ยวได้หรือเปล่า ไม่ได้ แสงแดดได้ไหม ไม่ได้ เจ็ดสีก็ไม่ได้ ก็ต้องคู่กับอะไรคะ ทดลอง เห็นไหม ง่ายมาก มะนาว มะนาว ลักษณะของมะนาวมันก็คือหวานใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ เปรี้ยวใช่ไหม แสงแดดได้หรือเปล่า เจ็ดสีได้ไหม อะไรคะลูก คู่กับอะไรคะ คู่กับเปรี้ยว เห็นไหม เด็กๆทำได้ง่ายมาก ต่อไปน้ำเชื่อม ลักษณะของน้ำเชื่อมก็จะเป็นลักษณะของความ หวานใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ รุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำจะต้องคู่กับอะไร แสงแดดเหรอ ก็ไม่ใช่ เพราะรุ้งกินน้ำเกิดจากหลัง ฝนตกเสร็จใช่ไหมคะ ก็ต้องคู่กับเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ข้อสุดท้ายแล้วก็คู่กับอะไรคะ แสงแดดนะคะ ง่ายๆนะคะ วันนี้เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดไปทั้งหมดอยู่ 4 ข้อด้วยกันนะคะ เด็กๆไป ย้อนใครที่ทำไม่ทันตรงข้อไหนเด็กๆย้อนกลับไปดูนะคะ วันนี้เราทำพร้อมกัน มีเฉลยเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถ กลับไปดูคลิปวิดีโอได้อีกนะคะ แล้วเราจะเจอกัน ในแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่ 5 6 7 นะคะ ในหน้า 73 ถึง 79 นะคะ ในบทที่ 7 เราจะจบในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือวันพฤหัสนะคะ เราจะเจอกันอีกทีก็คือวันพฤหัสคือวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เด็กๆ ฝากเด็กๆไปทำแบบฝึกหัด แล้วก็ทบทวนความรู้ในหนังสือด้วยอ่านมากรู้มากนะคะ อ่านหลายๆรอบจะได้ตอบคำถามได้นะคะ จะได้ไม่งงนะคะ ตอบได้แบบชัวร์ๆไม่มั่วค่ะ วันนี้ สวัสดีนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันในชั่วโมงต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ